สวัสดีจ้าแม่น้อยทำสวนจ้า ขุดกระชายมาจากแปลงของผักกูดค่ะ เมื่อกี้ว่าจะไปเก็บจิงจูฉ่าย เลยเจอกระชาย เนี่ยค่ะ แม่น้อยเอากระชายไปฝังฝังไว้ แล้วเขาแตกรากมาเยอะแล้ว คือมันเกะกะแปลงนะคะ กระชายแม่น้อยมีเยอะแล้วแม่น้อยก็เลยขุดออกค่ะ เนี่ยเห็นไหม ฝังฝังกลบกลบ แตกรากเยอะเลยค่ะ แม่น้อยเอาไปให้เพื่อนบ้านเยอะแล้วนะคะ เนี่ย ล้างแล้วล้างแล้วเหลืองสวยเลยค่ะเนี่ยเห็นไหม ได้ที่แล้วค่ะ กินได้แล้ว นี่เดี๋ยวจะตัด แล้วก็ล้างล้างก็ให้เพื่อนอีกเพราะว่าแม่น้อยใส่ตู้เย็นเอาไว้ละ วงบ่อนี้ก็ รื้อแล้วค่ะเมื่อวานแม่น้อยรื้อ ตอนนั้นมีใบบัวบกงามๆอยู่เยอะเลยใช่ไหมคะ แม่น้อยเอาไปฝากเพื่อนสี่ห้าคนคนละถุงละถุงละถุง เพราะว่าอะไรเพราะว่าเยอะเกินค่ะกินไม่ทัน ก็เลยเหลือไว้เนี่ย กระถางหนึ่ง เมื่อวานก็ตัดแล้วนะกระถางนี้เอาไปทำน้ำปั่น ใส่ใบเคลใส่ สับปะรดนะคะมีมีผลไม้อะไรก็ใส่ไปนะแล้วก็นมจืดน้ำผึ้งนิดนึงค่ะ กล้วยหอมเนี่ยกล้วยหอมจะทำให้ เอ่อมัน มันนุ่มอะค่ะจะทำให้น้ำปั่นเราแบบ รสชาติเข้มข้นนุ่มอะไรเงี้ยเนาะ เนี่ยค่ะไป ไม่น่าจะไปเก็บจริงๆแล้วจะไปเก็บจิงจูฉ่ายค่ะ เรื่องของเรื่องจะไปเก็บเนี่ยจิงจูฉ่ายนี่ถอนออกจาก ล้อวงเอ่อบ่อซีเมนต์นี่แหละค่ะเนี่ยรากเป็นอย่างนี้นะคะ จิงจูฉ่ายนี่แม่น้อยตัดออก ตัดตรงนี้ออกนะคะ เอาไปปักได้หมดเลยค่ะ ตัดปลูกได้หมดเลยค่ะเนี่ย ตัดปลูกได้หมดหรือว่าจะเอาไปปลูกทั้งรากอย่างนี้ก็ได้ชำน้ำเอาไว้ก่อนนะคะติดง่ายจิงจูฉ่ายมีประโยชน์มากวันนี้แม่น้อยจะมาเก็บไปใส่เนี่ยค่ะหมี่ซั่ว หมี่ซั่วนี้เป็น ผลิตภัณฑ์ เป็นเส้นหมี่ของภูเก็ตโดยเฉพาะเลยนะคะที่อื่นไม่มีนะคะคนภูเก็ตเขาทำ ทำขายทำกินกันโดยเฉพาะมีประโยชน์มากนะคะอันนี้คือคือมีประโยชน์ยังไงคือเขาจะมีไข่ด้วย เขาจะมีไข่มีแป้งมีน้ำนะคะเป็นส่วนผสม เนี่ยค่ะคนคลอดลูกใหม่ๆเนี่ยนิยมต้มหมี่ซั่วนะคะให้กินนะ เนี่ยใส่ขิงนะคะ มีประโยชน์ค่ะ นี่แม่น้อยต้มกระดูกหมูเอาไว้แล้วหม้อหนึ่งอันนี้ห่อหนึ่งก็หนึ่งคนนะคะ ทานได้หนึ่งคนแม่น้อยมีมีหลายห่อเดี๋ยวจะต้มแล้วก็วันนี้จะมาเก็บจิงจูฉ่ายไปใส่ค่ะ ไปใส่หมี่ซั่วเนี่ยเมื่อกี้ขุด ขุดกระชายออกจาก บริเวณนี้ค่ะ โล่งเลยทีนี้ให้ เอ่อ ผักกูดเขาได้โต เห็นไหม ผักกูดไม่น้อย เห็นไหม ยอดโตแล้วค่ะ เห็นไหม เนี่ยเก็บได้แล้ว แต่ไม่น้อย <laughs> เหมือนอยากให้เขาขยายกอใหญ่ๆก่อน ยังไม่อยากเก็บ หาหม่องนั่งก่อน ฝนตกค่ะ นี่กางร่มมือนึง เอ๊ะจะถ่ายยังไงล่ะ ฮะ ตายตายตายอ่ะ ขออภัยนะคะ มันก็จะ ฉุกละหุกแบบ <laughs> มั่วๆนิดนึง นี่ เดี๋ยวไปเด็ดเด็ดใส่แล้วตรงนี้ก็ไปทิ่มค่ะ นี่ ไปล้างๆเด็ดเด็ดทิ่มทิ่ม ใส่ ล้างให้สะอาดแล้วก็ใส่ต้มจืด ใส่ ต้มหมี่ซั่วอร่อยมากค่ะ มีประโยชน์มากนะคะ บำรุงเลือดอย่างดีเลยค่ะ จิงจูฉ่ายนี่ ที่เขาใส่ต้มเลือดหมูอะค่ะ อืม ไปซื้อมาจาก ป้าที่แกปลูกขาย ปลูกผักปลอดสารขายอะค่ะ ป้าแกก็แนะนำนะคะว่ามีประโยชน์นะ กินอย่างนี้ ทิ่มอย่างนี้นะ ไปปักอย่างนี้อย่างนี้ ค่ะ น้อยก็เลยเอามา ทำได้ค่ะ เยอะแยะเลย ติดง่ายค่ะ เขาจะมีเพลี้ยนะคะ โอ้ย ศัตรูพืชเขาก็จะมีพวกเพลี้ยไงค่ะ ฝนตกค่ะ แม่น้อยตัดลำบากนี่ เนี่ยค่ะ ตัดผักบุ้งแล้วเมื่อกี้ แล้วก็ จะเอา อันนี้ไปโรยๆหน้าหน่อย ได้ยัง พอยัง ตัดตัดไปให้เขาแตกใหม่นะคะ ฝนตกตกอย่างนี้ โอ้ย เนี่ยมาแอบอยู่กับเขาด้วย ผักชีใบเลื่อยค่ะ อันนู้นก็เป็น เอ่อ ผักกูดต้นเล็กนะ นี่มาแอบอยู่ยังไงไม่น้อยมองไม่เห็นเขาเลยเนี่ย เพื่อนอื่นคนอื่นเขาโตกันหมดแล้วนี่ เขาโตกันไปถึงไหนๆแล้วจ้า แล้วทำไมอยู่อย่างนี้หรือว่าหลงจาก จาก เอ่อ กอเล็กๆที่เราตัดทิ้งอะค่ะ นี่เขากินยอดอย่างนี้นะคะ ผักกูดเนี่ย เนี่ยค่ะ เห็นไหม นี่ เขากินยอดแบบนี้ เขาก็จะตัดที่เขาตัดไปขายอะค่ะ เขาจะตัดก้านยาวๆอย่างนี้เนาะ ค่ะ เขาก็จะกินยอด เอ๊ะ เนี่ยค่ะ ยอดใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะ นี่อร่อย กรึบกรึบกรอบกรอบ ฝนตกค่ะแม่น้อยว่าจะพาตัดก็ฝนตก นี่แบบนี้คือใบเขาโตงามนะคะ เอา ฝนหยดใส่ <laughs> ใส่กล้องแม่น้อยละ ไปแล้วนะคะ เดี๋ยว กล้องจะ ได้รับความเสียหายเนาะ ขอบคุณมากนะคะที่มารับชมและให้กำลังใจแม่น้อยฝนตก ดูแลตัวเองด้วยนะคะ รักษาสุขภาพด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ